ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้ผมเป็นขอเวิร์นเวอร์ชันภาษาผู้ไทยนะครับผม BAOKASET ก็เป็นผู้ไทยผู้หนึ่งครับผม นะครับเป็นผู้ไทยชนิดหนึ่งพอดีครับผมบ้านเกิดผมอยู่เรนูนครนะครับผมเรนูนครนครพนม ตอนนี้ผมอยู่นาทางเฮามหกรรมผู้ไทนานาชาติ โฮมหากเงาผู้ไทยเผ่าผู้ไทยนะครับ เดี๋ยวผมแวะเข้าไปดินอยู่ข้างในสักหน่อยหนึ่งครับผมได้มีโอกาสผ่านมาทางนี้นะครับผมอยู่อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
FC ครับผม
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ อันผมสอนอยู่มอกาฬสินธุ์ชื่ออาจารย์อามแต่ว่าเอ็ดช่อง
เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้ อาจารย์นำ
YouTube BAOKASET
ครับผม
ผมคนเรนู
โอ้
กะเพื่อพอเบิ้งของไอ้แขกตลอดผู้ไทดำ
ครับครับโอ้ขอบคุณหลายครับขอบคุณหลายขอบคุณหลายรายงานเก็บบรรยากาศเมื่อวานมาอยู่ไหม
ครับผม ครับ มีได้มาครับ
โอ้วานคักแท้
เมื่อวานติดงานครับวันนี้โอ้ดีเจอดีเจอเดี๋ยว
บ่เมื่อวานคักแท้
ไปแล้วไอ้ไปแล้วเมื่อกี้เนี่ยไปแล้ว
ไอ้ดองเดี๋ยวไปด้วยกันก็ได้ครับมานี่ก็ได้
เดี๋ยว
แม่นบ้าผู้ไทดำอยู่นี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้มาก็นั่นครับ FC เพิ่นไล่หลายครับผม
เดี๋ยวขอถ่ายรูปด้วยโอ้ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวผมเซลฟี่ครับ
ฝากกองฝากกอง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ติดตามที่
ไอ้แขกมาไทยลูกข้าวเดียว
มา
มากอดคอผมเลย กอดคอเลยเห็นอะไร เนี่ยครับ
ครับ
มาเดี๋ยวผมหลักไทยฮะ
กอง
อันผู้ไทยกันผมกับผู้ไทยเรนู
อันนี้ผู้ไทยมุกดาหาร
โอ
ไทยมุกดาหารบ้านมุกดาหาร
้เราแฟนครับไอ้แขกไอ้
เชิญครับเชิญครับ
ผู้ไทดำลายลีครับผมนะ
โอ้หนองสูงไปอยู่ปีก่อน
ครับหนึ่งสองสาม
ไปฝนตก
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ขายบ่ค่ะ
โอเคครับผม ครับ
ครับสวัสดีครับ
แม้นมือนี้มาขอบคุณ FC ว่าไอ้แขก
ครับโอ้มาได้ต้องมาได้บ่มาบ่ได้ผู้ไทย
ที่จริงเป็นที่คุณ
เดี๋ยวขออนุญาต
ครับผมเอาได้เลยครับได้ครับ
เดี๋ยว อันนั้นมาจากบ้านนาน้อยมานี่ก็ได้มา
แมน หูจัก ผมก็ติดตามเราอยู่เพราะว่าไอ้
ตามมาเลย
อันมองไอ้เตอร์อยู่หน้าเราเอ็ดไอ้อะไรนะชวนเผ่าไอ้ Youtuber ไหม
ผืนนี้ไว้แล้วไปนั่งฟังเสวนา
อันนี้หมู่ค่อยนี่
หรือว่าผู้เจ้าซื้อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดี
ผมผู้ไทยเรนูครับ
อ๋อผู้ไทยเรนู
ครับไทยเรนู
ว่าครับ
ติดตามไอายคือกัน
ชอบเจอที่ติดตามฮักผู้ไทยเรนูเด้อ
อันผมติดตามไอ้ทีมงานในชนเผ่า Youtuber ตลอด
ขอบเจอ
ครับผม
อันนั้นแม่บักลูกอยู่หน้า
โอ้สวัสดีครับแม่ครับสบายดีสบายดี
คุณไปหาเพื่อนกันแลกเป็นโทรกันแม่
โอ้เอาเบอร์โทรมาเดี๋ยว
เด้โอ้แมน
อันนั้นไปเลิกพี่น้องทางเรนูมานั่นเลย
สบายดีผมเอ็กงานอยู่มหาลัยกาฬสินธุ์เป็นคุณครู
ผู้โคหรือพ่อโค
เป็นคุณครูครับเป็นอาจารย์
คุณครู ผู้สอน
แม่นครับ ของ
คลิปวิดีโอออกมากับเพื่อพี่น้องทั้งผีทั้งผู้ไทย
คือฮอด 30 ปี เนาะ เอาไอเว้าตัวไหนนะครับแฟนคลับคนนี้ครับทางฝั่งไทยเอาซะ
อ่านะ
คนติดตามหลายเด้
วิดีโอค่อยนี่เฮ็ดเพื่อพี่น้องฝั่งไทยโดยเฉพาะผู้ที่ไปเฮ็ดงานอยู่ต่างแดน และกับผู้ที่ แบบบ้านเจ้าเจริญเนาะ
แม่นครับ
แล้วก็ว่า
คือฮอดความหลัง
บ้านเจ้าถนนดีดีทางดีๆเนาะบ้านค่อยเนี่ยห่วยห่วยอุกกาบาตหลาย
ครับ ครับ
นะก็เลยว่าเพิ่นสั้นบ้านสองนั้นยังคือเก่า
ครับ
ยังสามัคคีกันคือเก่า ละบ้านนะ
ครับภาษาคือเดียว
คือเดียวกัน
ไอดีเจอไลน์ครับไอดีเจอไลน์
ว่างๆกับมาลินเดอร์ว่างๆกับมาลิน
ครับเดี๋ยวผมเราไปแวะไปที่น้ำนิ้วครับครับครับไอเตอร์อยู่หน้าครับไปติดตามตลอดครับ
อันเทียงหน้า เธออยู่หน้ากันยินดีต้อนรับ
เลยเห็นเบ้าดอนครับฟ้าขึ้นหัวเนี่ย
ทีมงานนี่นะ
ที่งานเดี๋ยวครับครับไอ
เฮาป้าเฮาดง
แมนครับ
อันเฮาป้าจะอ้อคนแล้วทุกคนเลย
<laughs> ครับผม
โดย
สวัสดีก็เดี๋ยวเจอกันครับผมครับ
โดย
ครับเดี๋ยวผมเซลฟี่แน่โอ้ยวันนี้ไม่ได้เห็นกันง่ายๆด้วยนี่มาถ่ายครับผมนี่ นี่ครับ1 2โชคดีแล้วมาหากันมื้อนี้ครับครับ
โดย
เดี๋ยวผมเราไปน้ำแล้วครับเลยน้ำหลังเบื้องเล่า
โดยขอบเยอะ
ไปอยู่ ครับครับสวัสดีครับ
โดย
และค่ะคุณครูกันสกุลโพธค่ะคุณครู
เอาพี่น้องเป็นเพื่อหูจักมาเตยแตกอะเพิ่มคอมเมนต์บ้างแน่ครับ <laughs> ลืมมาแล้วครับผม บรรยากาศครับผมบรรยากาศ มาเตยมาจากไหนลืมแล้วครับผู้ไทยต้องดินได้ดินมาเตยเนี่ย โอ้ นี่ครับขึ้นฮอดยังน้อยตอนสัก40 ปีที่แล้วนะครับ ตอนนี้อยู่เขาวงครับผม เขาวงสวยมากครับนี่ครับ เพิ่มมีเคยดินต้องลองเบิ่งนะครับนี่ ซักอยู่ได้ในขาถกเทกเลยนะครับผู้ไทยซับเพิงครับ สุดยอดสุดยอด ซ้อมมือเดียวบ่
มือเดียวครับ
มาแข่งได้แซมเลยห่วยก็มาสุดยอด <laughs> โอ้สุดยอดสุดยอด เอาละ เขาเจออะไรเขาเจออะไรครับสุดยอดเลยนี่ครับหน้า โอ้โหโรงเรียนกุดปลาขาวครับผมอันนี้เพื่อนว่าได้ที่สองวันนี้บอกมาน้ำกันบอกโรงเรียนเดียวกันบอก ได้ที่สองน้ำกัน <laughs> แล้วของเจ้าของดีสิเหรอครับเลยอยู่ข้างหลัง ครับแล้วดินเป็นบ่อหนาข้างหลังนะเขาดินเนี่ย เขาดินมาเตยมันบ่
ไม่เตะแปะครับ
ดินเป็นบ่
เป็นครับ แต่มีแค่ซ้ำครับ
แต่ บ่โอเคครับสวัสดีครับผม